ขลุ่ยคู่ขวัญสามท่อน คีย์ C ผลิตจากวัสดุ พี วี ซี สีขาว ขนาดตัวนอก ยี่สิบห้า มิล เลี่ยมประดับด้วยโลหะทองเหลือง ตัวแกนต่อเป็นทองเหลืองครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถถอดแยกชิ้นส่วนได้ง่ายต่อการพกพานะครับ ดากขลุ่ยหรือปากเป่า ปากนกแก้วครับ รูบังคับเสียง รูตั้งเสียง ปอกเลี่ยมส่วนหัวขลุ่ย ปอกเลี่ยมแกนต่อส่วนปากเป่า ส่วนบนนะครับ ปอกเลี่ยมแกนต่อส่วนท้ายขลุ่ย ปอกเลี่ยมท้ายขลุ่ยครับ สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมรีวิวขลุ่ยคู่ขวัญสามท่อนคีย์ C นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว body กันเต็มๆเลยนะครับ ตัววัสดุทำจาก พี วี ซี สีขาวขนาดตัวนอก ยี่สิบห้า มิลนะครับ ขอบหนา สี่จุดห้า มิล เลี่ยมประดับด้วยโลหะทองเหลืองนะครับ ตัวขลุ่ยสามท่อนสามารถแยกถอดได้นะครับ ง่ายต่อการพกพานะครับ ถอดมาก็เหลือสั้นนิดเดียวนะครับ นะครับ การต่อใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ เสียบเข้าลักษณะกึ่งบิดนะครับ ดันชิดก่อนนะครับ ดันชนได้เลยนะครับ แล้วก็เล็งให้แถวแนวอยู่ในแถว ที่ตรงกันนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ขลุ่ยคู่ขวัญสามท่อนนะครับ สามารถปรับตั้งเป่าได้ทั้งคีย์ C และก็คีย์ B นะครับ ปรับตั้งในคีย์ C เดี๋ยวเรามาทดสอบเป่าระบบบันไดเสียงทั้งเสียงต่ำเสียงสูงกันเลยนะครับ ปรับตั้งในคีย์ B นะครับ ถอดด้านบนออก หนึ่งเซนครึ่ง ถอดด้านล่างออก หนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบบันไดเสียงหลักทั้งเสียงต่ำและเสียงสูงกันเลยนะครับ เป็นไงล่ะครับ เจ๋งไหมครับ เราเดียวเป่าได้ตั้งสองคีย์นะครับ ยังไม่รวมทางนิ้วต่างๆอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับย่นลงมาให้มันเป็นเหมือนเดิม คือคีย์หลักคือคีย์ C นะครับ เราก็จะได้เป็นขลุ่ยคีย์ C เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาทดสอบเป่าในขลุ่ยคีย์ C เพลงเดือนเพ็ญแบบเป่าสดๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังเพลงเดือนเพ็ญแบบประกอบดนตรีกันเลยนะครับ ต่อไปเรามาปรับตั้งเป็นคีย์ B นะครับ เป่าเพลงลมแบบสดๆกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงลมแบบประกอบดนตรีกันบ้างนะครับ
เมื่อสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา มองแล้วนานเท่าไร สายลมพัดพาเธอ
ท่าน ได้สนใจนะครับท่านสามารถสั่งซื้อมาที่ผมโดยตรงได้เลยเป็นงานสั่งทำนะครับณปัจจุบันผมไม่ได้ทำไว้สำหรับพร้อมส่งพร้อมขายนะครับแต่ทุกท่านสามารถสอบถามมาทางผมได้เลยนะครับทางช่องทางที่ลงไว้ให้หรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก หรือทาง Facebook สมเดชฟองสมุทรภาษาไทยนะครับ add friend แล้วก็ทักแชทได้เลยหรือยกโทรศัพท์กดหาได้เลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับขลุ่ยคู่ขวัญนะครับจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงเราสามารถทำได้ทั้งหมดอยู่ประมาณหกคีย์นะครับคีย์ G A flat A นะครับ B flat B C นะครับแล้วก็แต่ละคีย์ก็สามารถปรับย่นได้ประมาณครึ่งเสียงนะครับอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ก็เราสามารถเป่าได้เล่นได้นะครับจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสวัสดีครับ